ทำเครื่องเสียงที่นครนายก ซึ่งเดี๋ยวนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวที่ว่าเราจะทำไปที่นครนายกต่อไปแล้วก็ ลองที่นี่บ้าง ลองนครนายกบ้างนะแต่ว่ารับรองได้ว่าเสียงสุดยอด ตอนนี้ เครื่องไปรอไว้แล้วรอแต่ห้องอยู่นะฮะแก้ไขเรื่องห้องครับอาจารย์ทศพรก็นี่ก็เกี่ยวกับ ของพี่พี่อุ่นพี่อุ่นพี่อุ่นนะพี่อุ่นทีมงานพี่อุ่นสองคนนะฮะสองคนก็คงต้องมาประสานเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำฟงทำไฟให้มันดูหน้าหน้า หน้าร้องเพลงนะ ครับอันนี้ก็บุคคลสำคัญของผมนะครับคนบ้านเดียวกันนะครับ ท่าน เดี๋ยว เรือเรือเอกใช่ไหมฮะท่าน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 นาวาเอกเนาะท่านท่านนะท่านท่านท่านเป็นทหารอากาศนะครับพันผู้เต่งก็ คงด็อกเตอร์เราไว้ทีหลังนะท่านท่านสูงกว่านั้นแล้วก็ท่านไป มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะทำยังไงให้บ้านเมืองเรา
ปลอดภัย
ขาดปราศจากอุบัติเหตุด้วยนะอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านมีความรู้เพื่อที่จะปรับปรับทำให้บ้านเมืองเรามีอุบัติเหตุน้อยลงนะครับท่านท่านจบจากต่างประเทศมานะครับท่านเป็นอาจารย์มากมาย น่ารักอยู่แล้วนะครับอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้พี่หมูนี่เป็น คุณสามารถนะครับคุณสามารถนี่ก็เหมือนกับเป็นเป็นทุกอย่างของผมอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ การประชาสัมพันธ์ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องของเรื่อง ไอ โอ พี่วุฒิจะไปในเส้นทางไหนนะมันจะไปในเส้นทางไหนดีนะครับอยากจะเป็นสวอยู่หรือจะไปไปไปเป็นสสอะไรเงี้ยนะแต่ว่าไม่เป็นหรอกเป็นแค่สวก็พอแล้ว คุณเล่นนะก็ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าในหนึ่งปีที่เราทำงานมาเนี่ยเราก็ได้พวก พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือทำเรื่องของ ของ ตัวตัวตนผมขึ้น นะครับตัวตนผมเกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นสวได้เนี่ยก็ต้องยอมรับจากเรื่องของการที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันทำให้คนเห็นตัวตน นะครับมีทั้งเป็นแผ่นพับมีทั้งออกออกเพลงมีทั้งโอ้หลายๆอย่างเลยนะครับ ช่วยๆกันนะครับก็ขอบคุณ เป็น ลูกของนะใช่ไหมคุณพ่อไปไหนเนี่ย
พ่ออยู่นี่
อ๋อคุณพ่อนี่คุณพ่อโอเคโอเคนะครับท่านผู้ผู้หาสมทบนะครับท่านเป็นท่านก็มากับนู่นคนที่กำลังถ่ายภาพนู่นนะครับก็ช่วยผมตลอดในเรื่องของหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้รับ ไปสมบุกสมบันกันมาเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ช่วงที่เราไปเป็นกรรมาธิการ ท่องเที่ยวนะครับมาท่องเที่ยวนะครับไปกันนะครับอดข้าวอดน้ำกันมาแต่ว่าก็สนุกดีนะครับแล้วก็ได้อะไรมาติดไม้ติดมือมาในเรื่องของการทำงานอีกมากมายก็ยังไงก็ปีนี้ขอฝากต่อนะครับครับ ท่าน
วันนี้เป็นการ
ท่านท่านต้นนี่เขาเป็นนะครับเป็นเหมือนกับนะฮะเป็นพ่อบ้านใหญ่ของผมเลยนะครับก็คือท่านท่านท่านอนิรุทธนี่อดีตท่านเป็นรองผู้ว่านะครับสตงนะครับแล้วผมเนี่ยเคยไปเป็นเลขาสตงอยู่ระยะหนึ่งนะครับ
แต่จำได้ว่าตอนที่พ่อไป
นะครับแล้วก็เลยได้รู้จักจากท่าน
ก็ที่สร้าง
ท่านหลังจากท่านเกษียณมาท่านก็เลย
ได้สร้างสร้างวัดได้สนามกีฬา
มา อยู่กับผม
วัดได้ที่
มาช่วยผมนะครับเป็นอะไรล่ะเป็น
ก็
อะไรหลายๆเรื่องนะครับทุกเรื่องที่ผมไม่รู้
มันเป็นที่
ที่ผมรู้ไม่ทันอะไรก็ท่านก็จะมา
มันเป็นที่สนามกีฬารู้สึก
มาคอยบอกคอยกล่าวแล้วก็จะได้เอาไป
นะครับ แล้วพ่อผม
ทำงานกันในนะครับก็ขอบคุณนะครับ
กับตอนนี้
วันนี้ก็
ไม่เจ็ดเดียว
นะครับน้องนกนี่ก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเป็นเป็นหลายๆเรื่องนะฮะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้องนะฮะนกก็
แล้วก็ ก็ ดูแลที่แล้วก็ ไร่ เป็นเยอะ พ่อก็ไป
เรียน
ขอซื้อ
บ
ให้วัด
บอะไรนะบ
บอก
บวสนะครับที่นิด้า
ส่วนในบทนี้ก็
เรียนด้วยกันแล้วก็
ไปที่สร้าง
แล้วก็ตอนนี้
แล้วก็บริจาค
ผมเขาก็อุปโลกเขามาเป็นประธานรุ่น
ไร่
นกเขาก็เลยเป็นเลขารุ่น
แล้วก็ทำให้กับโรงเรียน
จากเป็นเป็นเลขาไปทำมาก็เลยบอกงั้นนกก็ไหนๆเป็นเลขารุ่นแล้วก็มาเป็นเลขาสวซะด้วยได้ไหม
เจ็ดสิบ เพียงพอที่นั้นตำรวจตำรวจตัวก็จะ
ก็เลย ก็เลยทาบทามมาอยู่ที่ก็คง คงจะเป็นเป็น คนสำคัญในวันนี้นะคนสำคัญในวันนี้เพราะว่า น้องแนทเนี่ยสมัยผมเป็นตำรวจเนี่ยก็ เคยไม่ใช่คำว่ากินนอนด้วยเนาะนะครับว่าไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับไปไหนบางทีนะรถนั้นเขาก็มีรถคันหนึ่งตอนสมัยก็ถ้าใครเคยได้ยินก็คือประเด็นเด็ดเจ็ดสีประเด็นเจ็ดสีวันนี้แหละคือประเด็นเด็ดเจ็ดสีหนึ่งในประเด็นเด็ดเจ็ดสีที่ไปไหนก็ไปเจาะข่าวเจาะอะไรเจาะไปเจาะมาเจาะจนมีเรื่องมีราวกันหลายครั้งนะพวกพวกพวกที่ไปโดนโดนน้องแนทไปไปเจาะข่าวก็มีปัญหานะครับก็เคยไปใต้ด้วยกันที่ยังจำได้สมัยแรงๆนะตอนนั้นก็ไปลงไปที่
เครื่องบินอะไรนอกรันเวย์
กระบี่ ภูเก็ตโทษนะหาดใหญ่อะไรประมาณนั้นนราธิวาสปัตตานียะลานะครับก็ไปทำงานด้วยกันแล้วตอนนี้นัทก็ก็ จากตอนนั้นเป็นนักข่าวเล็กๆเล็กๆก็ขึ้นมาเป็นตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ต่อมาก็เลยมาเป็นอาจารย์นะจบด็อกเตอร์ก็วันนี้ ก็ได้มีโอกาสนะได้สอนอยู่ที่ศรี ศรีมศรีปทุมนะครับก็เดี๋ยวจะได้ไม่ได้เว้นมาสอนนะมาเหมือนกับมาเรามาแลกเปลี่ยนกันอะไรที่ เราจะช่วยกันคนละไม้คนละมือได้เพราะตอนนี้เราก็แบ่งหน้าที่กันอยู่แล้วนะครับแบ่งแล้วก็คือทำพี่โอดี้ผมเนี่ยก็คือทำยังไงเราจะทำแล้วเราจะเก็บเอาไว้ แล้วเราจะนำไปใช้ในโอกาสไหนได้บ้าง นะครับบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นเขาเขาบอกไม่ได้เขาจะมาหาผมผมเลยต้องเดือดร้อนต้องไปจากกรุงเทพไปหาเขานะตอนสิบโมงแล้วถ้าเกิดผมมีมีข้อมูลในตัวผมเอ๊ะผมจะทำยังไงจะเอาข้อมูลผมออกมาบอกเขาได้ว่าผมกำลังทำอะไรที่เหมือนกับท่านอยู่ ถ้าใช่ไหมแต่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 พอจริงๆแล้ว ถ้าไม่มีการเก็บข้อมูลให้ดี มันก็โอ้เป็นบุคคลสำคัญทั้งคู่นะครับ ก็คือท่านคงมาด้วยกันแน่มารถคันเดียวกันแหละจะไม่ใช่มารถหลายคันนะครับท่านท่านก็เป็นเป็นสื่อทั้งสองคนนะเป็นสื่อทั้งคู่เลยนะฮะเป็นเป็นเป็นผู้ที่บางครั้งคุณสมชายก็ไม่ได้ทำหรอกผมรู้นะฮะน้องก็เป็นคนทำแทน นะฮะก็คบกันมาตั้งแต่เป็นรองผู้กำกับตั้งแต่สมัยอยู่กำลังไล่จับคนร้ายกันอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนั้นคุณสมชายก็เป็น เป็นที่เขียนหนังสือของข่าวสดนะฮะนั่นเขาเรียกหน้าอะไรนะ
สดจากสนามข่าว
ไม่ใช่ที่ข่าวสดมันมันดังกว่านั้นนะตอนนั้นข่าวสดหน้าสอง
อ๋อก็มีมีสดจากสนามข่าวแล้วก็ดาวแบบ
ดาวแปดแชร์รู้ไม่ไม่ที่เรียนด้วยกันในสมัยก่อนนะเพิ่งเรียนด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเรียนด็อกเตอร์เลยกันนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาช่วยในเรื่องของ ไอ ที เพราะเขาชื่อ ไอ ที ไม่ได้มาใช่ไหม ทีไม่ได้มามาแต่ ไอ นะเอาเอาคุณพ่อมาแทนระดับ ถ้าเป็นการเมืองก็ระดับพรรคการเมืองมาแล้วนะในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะแล้วคุณพ่อก็เก่งมากมีลูกสองคนเก่งนะครับนี่จะเป็นด็อกเตอร์ ผมก็อาศัยเกาะเข้าไปมามามาเขาเยี่ยมไปโต๊ะ
มีอยู่ข้างนอกคนหนึ่งเนี่ย
อ่าอย่างนั้นดีกว่านู่นนู่นเอาเอาโต๊ะใส่ข้างหลัง เอาโต๊ะใส่ข้างหลังโต๊ะใส่ข้างหลังเลยโยม ใส่ข้างหลังเลย ก็ก็โอเคนี่มาจากไม่ได้ คนนี้ที่มาช้าไม่ได้เพราะอะไรนะมาจากนู่นเลย หัวหินหัวหินนะ แล้วก็น้องที่มา คุณเวนดี้นะคุณเวนดี้นี่ก็ นี่ก็ช่วยงานผมมาตลอดนะฮะคู่กันเลยนะฮะ ในถ้าเราจะไป มาจากหัวหินเลยนะครับเอ้าอันนั้นก็รองผู้การอีกเอ้ามาเชิญนะวันนี้เราได้ไม่ได้เจอนะ ไม่ได้เจอไม่ได้เจอนะ อ่าอ่า อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยด้วยนะโอเคอยู่ชนิดหนึ่ง อ่าคุณนะคุณนะนั่นเป็นเพื่อนผมกัน หรือว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนผมหน้าตาอ่อนๆแล้วนะ เรียนปริญญาเอกเหมือนกันนะครับเรียนไม่ค่อยมั่นใจว่าเรียนอะไรอยู่เนี่ย พัฒนา พัฒนาอะไรนะ อ่าพัฒพัฒสังคมสาขาพัฒการจัดการนะต้องจัดการอย่างเดียวเลย จัดการนะฮะตอนนี้ตอนนี้ได้เอมาตัวแล้วใช่ไหม โอเคโชคดีมากเลยไอเอตัวนี้คือมาเรียนประจำไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไร <laughs> ครับก็ไปหาหมอมาก็
เสื่อมสมองฝ่อแล้วก็ซึมเศร้านะครับประมาณนั้น
ใครเป็นบ้าง
ของเจ้านายเนี่ย ได้เรื่องของเรื่องของบำรุงสมอง
หลายแสนนะ หลาย
เป็นล้านนะครับ
เป็นล้าน
เป็นล้าน
เราไปนั่งปัก แล้วก็มีตัวครอบมาครอบใช่ไหม คล้ายๆกันแหละ พอ พอครอบปั๊บเนี่ยเขาก็จะปล่อยกระแสไฟลงมา ในสมองเนี่ยเพราะว่าสมองเราเนี่ยมันมี ไฟฟ้าอยู่เนาะ การที่เราจะจัดให้การหมุนเวียนของเลือดเนี่ยให้ความไม่ดีเนี่ยนะมันก็อาจจะทำให้ผมคิดเองนะอาจจะทำให้ สมองไม่แล่นนะ แต่จริงๆแล้วมันมันมากกว่านั้น คือคนผมคนที่ก่อนจะก่อนที่ผมจะไปนั่งเนี่ยเขาหามมา
สวยงาม
เขาเป็นสโตรก ตกแรง สโตรกมีอยู่หลายสโตรกนะผมคิดเองนะอาจจะหมออาจจะพูดไม่ใช่แล้วหนึ่งก็คือขาด ผมอยู่ในขั้นขาดเลือดแล้วขาดตรงไหนแล้วแต่ในสมองเราเนี่ยมัน วันนี้ก็ เอาพวกเรือสำราญ เข้ามาพูด ประชุมเรื่องเรือสำราญ เราก็ฟังอยู่เราก็อ่ะเรือสำราญก็เรือสำราญฟังได้แป๊บเดียวก็ต้องมากรรมาธิการตำรวจเนี่ยผม ไปคุยกับเขามาตอนเช้าเนี่ยก็คือ ให้เป็นคณะทำงานคณะทำงานไม่ได้ใหญ่โตเลยเพราะคณะทำงานก็คือการทำงานแต่ที่พอใจคือทำงานเรื่องการท่องเที่ยว เกี่ยวเรื่องกฎหมาย กฎหมายเนี่ยมัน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 มีอะไรร้อยห้าสิบกว่าแห่งเนี่ยก็ไปอยู่ในที่ท่องเที่ยวคือที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในที่เขา เรือว่าอย่างไรเรืออยู่กี่วันเรืออยู่เรือเรือเรืออยู่ได้เท่าไหร่สมมติเรืออยู่ได้เก้าสิบวัน พอกัปตันอยู่ได้กี่วัน กัปตันอยู่ได้คือเรือมันเข้ามาในในในประเทศไทยเนี่ย สุดท้ายเลยไม่ขออนุญาตจ่ายเป็นตังค์นะจะรับตังค์ไปก็ไม่ต้องขออนุญาตจบทุกวันนี้กฎหมายมันเยอะ เยอะจนไม่รู้ทำยังไงอันนี้ก็มามามาเชิญเชิญ
อ่าเชิญครับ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 
ตรงตรงนั้นตอนนั้นนั่งข้างท่านรองผู้การเออ ตรงนั้นมีใครนั่งไหมตรงนั้นมีใครนั่งไหม
เอารอคุณหมอรอคุณหมอรอคุณหมออ่ะ
อ่าคุณคุณคุณนั่งนั่งใกล้คุณหมอหน่อย
เออเออนั่งคุณหมอนั่งคุณหมอ สวัสดี
อยู่ที่เนี่ยที่ตรงข้ามเนี่ยกองบินตำรวจตอนนั้นผมเป็นรองผู้กำกับตลอดเหรียญนี่ผมบอกโอ้โหพี่ไอ้ทูศูนย์เหรียญนี่มันมันเก่ามากเลยนะมันพี่ให้ผมทำเลยนะน้องไม่นี่โอ้โหยิ่งเก่ามากใหญ่เลย มันไม่ได้มีอะไรที่มันนั่นเลยเราเรามาพูดอย่างนี้ดีไหมว่าเรามาปรับปรุงกฎหมาย ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
แบบองแบบองค์รวม
ที่ ใช่ที่ไม่ที่ไม่หรือใครมาเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเราอย่าให้มันเอาเปรียบ หรือว่าถ้าตำรวจเนี่ยผมมองไปถึงเรื่องตำรวจอย่างนี้เลยนะพอดีวันนี้ตำรวจ ตำรวจก็มามาแล้ว มองตำรวจอย่างนี้นะวันนี้คุยกับท่านรัฐมนตรีบอกว่าท่านรัฐมนตรีท่านก็มีความคิด ความคิดแตกแยก บินเคยทำอยู่เงี้ยนะมันไม่ได้แล้วถ้าถ้าท่านยิ่งไม่มีอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้แต่ท่านก็ท่านก็มองดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปนั่งคิดกันใหม่ว่าทำยังไงที่จะให้ตำรวจท่องเที่ยวมีอำนาจสอบสวน และสอบสวนสอบสวนได้แค่ไหนเช่นเหตุเกิดที่หัวหินมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เริ่มเริ่มทำมาคุณคุณสมชายก็จะเริ่มช่วยในเรื่องของรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประวัติเราคนที่กำลังถ่ายภาพที่ก็อ่าอะไรล่ะ ไปจัดทำคลิปเคิร์ฟอะไรขึ้นมาอังกูลคล้ายคลึงเขาคือใครอะไรประมาณนั้นนะก็ก็ทำไป แล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อตู่ไดนาไมต์ ผมตั้งใจทำเรื่องนี้มาหนึ่งปีละแต่ไม่สำเร็จ ก็คือเฮ้ยเราเนี่ยเนี่ยพี่พี่ปุ๊ก็ทำอยู่เนี่ยเฮ้ยแล้วเราก็เก็บยังไงเนี่ยก็พี่ปุ๊ก็บอกเก็บใส่โทรศัพท์เก็บไปเก็บมาพอเปิดอีกทีมันหายไปไหนก็ไม่รู้ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคงต้องเก็บลงถังเลย ทีนี้ก็เลยวันนี้ก็มีแต่ว่าอันเนี้ยผมก็เลยเกริ่นนำว่า ผมต้องการจะเก็บตัวผมไว้ ใน ในที่อันควรเนาะแล้วเวลาอย่างเมื่อกี้ที่บอกสิวันที่สิบหกเนี่ยรองผู้ว่าจะมาที่บ้านรองผู้ว่าคนนี้ก็แค่ฟิตเหลือเกิน เราจะให้แกดูว่าผมว่าฟิตกว่าท่านอีก แต่เดี๋ยวต้องเอาภาพดูนะแต่ว่าท่านต้องรอไปเดี๋ยวนะเพราะผมเปิดก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยมันมันมันก็คงจะต้องอย่างที่ของพี่นะพวกพวกเครื่องมือเครื่องใช้ที่พี่กำลังจะต้องไปทำให้ผม อันนี้คืออันนี้ พูดความในใจอยู่นะแล้วก็ไม่ใช่ความในใจเดียว ที่ไปที่มาเลย แล้วก็แนวทางเดี๋ยวได้นำเรื่องพวกนี้ มา มาใช้เป็นประโยชน์ในช่วงที่ผม ยังดำรงตำแหน่ง นะครับ ไม่ไม่ไม่ง่ายนะการเป็นสวไม่ง่าย ยากมาก ผมบอกให้เลยว่ายากมากแล้วถ้าเป็นอย่างผมนี่ยากหนักเลยเพราะผมเพราะผมสีนี้นะสีนี้ผมสีนี้ อืม มีสองสีนะสีดำกับสีขาวเอาสีขาวนะ ถ้าผมสีนี้ผมผมใส่อันนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ผมไปรับรับไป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 รับใบ ใส่ทุกวันจะได้มองตัวเองว่าไอ้กูสีขาวนะ ฉะนั้นอย่าเอาอะไรมาเปื้อนผม แล้วผมก็ไม่กลัวด้วย วันนี้ผมก็พูดไปหลายเรื่องเหมือนกัน สอนไปหลายเรื่อง ทะเลาะกันไปหลายเรื่องแล้วก็ไม่ทะเลาะก็ทะเลาะไม่เป็นไร เพราะเราหนึ่งเรา ปกติเราก็เป็นคน ชอบหาเรื่องคนอยู่แล้ว เราไม่ใช่คนไม่ชอบหาเรื่อง เราเป็นคนชอบหาเรื่องคนอยู่แล้วเพราะเอิญเขาไม่เข้าใจว่าโมจะหาเรื่องเขาอยู่ โอเคนะเข้าใจนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ผมจะมอบไปแล้ว นะครับแต่ว่าขอขอครับขอหนึ่งก็คือแนะนำตัวสองก็คือแนะนำผมเอาสักคนละสักสามนาทีแนะนำผมนิดเดียวนะครับขอบคุณครับคนคนแรกท่านนายกนะ
เป็นผู้การท่องเที่ยวเนี่ยก็มีโอกาสได้ ทำงานร่วมกัน แล้วก็ท่านก็น่าจะเห็นแววผมฮะแต่งตั้งให้ผมเป็น ที่ปรึกษา กองบัญชาการท่องเที่ยวตั้งสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ ช่วยงานกับท่านมาจน
ทั้งหมดเลยผมรักทุกคนผมไม่ได้ห่วงหรอกผม เออผมเอาลงทุกคนแหละ
สบายขึ้น
โอเค
เป็นคนที่ มีความรู้ในเรื่องของงานด้าน ทั้งทั้งทั้ง ความปลอดภัยซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปเป็นหลัก ท่านสุวรรณเนี่ยท่านจะจะต้องไปร่วมงาน จะต้องไปช่วยเหลือ จะต้องไปทำงานให้ผมของผมให้สำเร็จที่จังหวัดนครนายก ผมมีความคิดก็คุยกับท่านสุวรรณมาตลอดว่าเราจะทำกันสามจังหวัดนะมี มีสามจังหวัดนะที่เราที่เราที่เราคิดกันไว้ เราจะทำทุกทุกจังหวัดเลยไม่ได้เพราะ อายุเราไม่ถึง อายุเราน้อยเหลือน้อยอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่เหลือน้อยปลอดภัยให้จังหวัดนั้นเป็นจังหวัดปลอดภัย โดยท่านสุวรรณนะครับก็ขออนุญาตเชิญท่านสุวรรณที่
ครับ พบพี่ครั้งแรกที่ ผมพอดีไม่แน่ใจว่ามีอาการสโตรกด้วยหรือเปล่านะครับ แต่จำพี่ได้ว่าใส่ชุดขาว พี่มีหลายงานวันนั้นของ ไม่ใช่สีขาว เป็นเรื่องของสีเขียว นะครับแต่ไม่ไม่ดำแน่นอนดำด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่เขียวเนี่ยจะดำคือดำก็คืองานศพผมเป็นนักบินนะครับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศไปรับเครื่องที่ฝรั่งเศสมาถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า ภารกิจแรกก็เป็นเรื่องเลย ต้อง ลำที่สองเนี่ยผมควรจะต้องไปบิน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรผมถูกคำสั่งไม่ให้ไปเพราะเขาให้ไปเรียนหนังสือเจ็ดเดือนไปเรียนเรื่องความปลอดภัย ภารกิจแรกตกเลย ลำที่ใหญ่มากใหญ่โตมาก บรรทุกได้ประมาณสิบเก้าที่นั่งนะ อันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ อยู่กับผมมาถึงกันหลายแก้วแล้วผมก็ดื่มครับ แล้วผมก็ไม่ได้อยากให้คนไทยหมด คุณภาพชีวิตด้วยการไม่ดื่มเลย เพราะไม่งั้นแล้วกองทุนสตส สามพัน สี่พัน กว่าล้านบาทต่อปีคง ไม่เหลือครับเพราะว่าต้องเก็บ สองเปอร์เซ็นต์ จากพวกภาพสังคมของเราถ้าท่านเรียนสังคมเรียนด็อกเตอร์ผมอยากถามท่านว่าเอ๊ะท่านจะพัฒนาสังคมตรงนี้ให้มันดีขึ้นได้ยังไงแล้วส่งผลกระทบต่อการเมืองการเมืองอะไรมาด้วยนะเพราะ เมื่อท่านไม่มี อะไรที่จะต่อสู้ ใครหยิบยื่นอะไรให้ท่านท่านก็เอานะ ใช่ไหมครับและนั่นก็คือการถูกจูงเรื่องของความคิดความอ่าน เมื่อกี้นี้พี่คุณบอกว่า ท่านเดินไม่ได้ จริงๆมันมีหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแต่ในความเป็นมนุษย์ที่เรามาพัฒนากันรวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเช่น ท่านมาเป็นประสบมาเนี่ยครับว่ามีเรื่องอะไร ที เอ็ม เอส ของสมองตอนนี้ประเทศที่พัฒนาไปแล้วเขาไปตรงนั้นหมดเลย อย่างที่บอกว่าสีเขียวหนึ่งผมมาเจอกับพี่วุฒิแล้วผมยังมุ่งมั่นว่าในเมื่อเรามีจิตใจดีๆพร้อมกันที่จะช่วยกันพัฒนาแล้วก็พัฒนาศักยภาพประเทศของเราให้มันมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เรื่องความปลอดภัย ไม่ใช่ในแบบที่พวกท่านเข้าใจ นะครับ เรื่องความปลอดภัยมีการพัฒนาไม่เคยหยุดยั้ง โดยเฉพาะในภาคการบินของเรา ผมเองไม่อยากเห็นอีกแล้วกับการทำความปลอดภัยเจ็ดวันอันตรายนับศพนะครับ แล้วก็นั่งกันอยู่ในเต็นท์แล้วเชื่อว่าช่วยให้ปลอดภัยได้ครับท่าน ไม่มีหรอกครับ มีแต่นั่งล่อเป้าฮะ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งจะต้องเจอแน่นอน ปีนี้ไม่มี ปีที่แล้วมีนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในเต็นท์รถไม่ก็มั่วเข้าไปชนเสียชีวิต โชคดีวันนี้ปีนี้ไม่อาจจะไม่มีหรือเขาไม่บอกก็ไม่รู้นะ และนี่แหละครับเป็นที่มาของผมก็หวังว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับมามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาพร้อมลูกชายช่วยคุณอาไปเรื่อยๆอ้ามาเลยมาเลยอ้าวโอ้โหนะอันนี้ชอบมากอันนี้ชอบมากนะช่วยช่วยช่วยพี่ด้วยนะ
ห้าคนห้าคนเลยนะ
อ้าว เอามามามาห้าคนเลยเหรอโอ้โหแล้วแบ่งกันถูกอ่ะขอบคุณครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากมากเลยนะครับ
ที่ดูแลสุขภาพนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ไอ้โรคที่เจอนะก็ให้
ผมไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาไม่มาแล้วไป
หายหายไปนะไม่มานะโอเคครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยไหมเอาวันนี้ใหม่ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับครับอ้าวมายะมาอันนี้เป็นอะไรนะเป็นสารวัตรมาแล้วเนี่ยปห้าโอ้ไม่ธรรมดา มะม่วงแช่อิ่มนี่เราดูจะอยู่ด้วยกันตั้งแต่ทางหลวงเนี่ย เอมา เอาคนด้วยคนด้วยอันนี้เอาเข้าบ้านไม่ได้กูแอบไว้เนี่ยคนนี้ไม่ไม่มีปัญหากับปปปเชิญคนนี้นะอันนี้เป็นพี่น้องกันเปล่าไม่ใช่เหรอครับโอเคขอบคุณมากขอบคุณไอ้ไหนยังไม่เห็นมันไม่เห็นไหนเห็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 นขอบคุณมากครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเชียงใหม่ส้มเชียงใหม่